ปารีณาบุก UN ค้านม หนึ่งหนึ่งสอง ลั่น ราษฎรยื่นที่ไหนตามไปที่นั่น ปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐเข้ายื่นหนังสือต่อผู้แทนสำนักงานสหประชาชาติ หรือ UN ประจำประเทศไทย เพื่อคัดค้านการก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยของไทย และเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการชุมนุมของคณะราษฎร หกสิบสาม รวมถึงปกป้องประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยมีมวลชนจากสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยแห่งประเทศไทยประมาณ ห้าสิบ คน เดินทางมาร่วมสนับสนุน พร้อมชูป้ายข้อความเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการปกป้องสถาบันและอื่นๆ ที่เกี่ยวเนื่องกันด้วย พร้อมร่วมกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญต่อเนื่องกันกว่า สิบ ครั้ง อย่างไรก็ตาม ปารีณายืนยันว่าในอนาคตหากฝ่ายผู้ชุมนุมคณะราษฎร หกสิบสาม หรือกลุ่มแนวร่วมอื่นๆ เดินทางไปยื่นหนังสือที่ไหน ตนก็จะตามไปทุกที่